สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านช่วงเช้าๆครับ มื้อนี้ขึ้นมาสวน มาเลาะเบิ่งสวนครับ เพราะว่าจ้างตาเพิ่นตัดหญ้านะครับ ตัดได้สองแถว สองสามแถวครับ ก็เนื่องจากว่าเจ้าของก็บ่ค่อยมีเวลานะครับ มาถ่ายคงถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้ได้เบิ่งก็บ่ได้บ่ได้ค่อยบ่ค่อยได้ขึ้นมานะครับ นี่ก็เลยจ้างตาเพิ่นตัดหญ้าครับ พอให้มันแปลนหูแปลนตาเนี่ย อ่ะช่วงนี้นะครับต้นเงาะก็เริ่มจะออกดอกออกผลนะครับ ก็ มีพี่น้อง คนใดที่ปลูกเงาะแน่นอนครับที่ต้นเงาะออกดอกออกผลช่วงนี้นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาพูดมาคุยได้นะครับ หรือโทรมาสอบถามพูดคุยได้ครับ ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า เก้า สาม แปด เก้า แปดนะครับ ยินดี พูดคุยครับ ทุกผู้ทุกคนนะครับทุกท่านนะครับ <laughs> แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับผมกับมือใหม่คือกัน อ่ะมื้อนี้ผมขึ้นมาสังเกตต้นเงาะผมนะครับ ก็รู้สึกว่าเริ่มจะใบเขียวแก่อ่าจะเต็มที่แล้วนะครับ อ่าลักษณะนี้ก็คือหมายถึงว่าเราสามารถที่จะ อ่าเริ่มปล่อยให้เขากระทบแรงหรือว่า อ่า ปล่อยให้เขาขาดน้ำหรืองดให้น้ำได้นะครับเพื่อที่จะบังคับให้เขาออกดอก นะครับการบังคับให้เงาะออกดอกก็วิธีการก็บ่ได้มีหยังหลายครับ อันแต่ว่าอันดับแรกก็คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือ <coughs> เบิ่งเบิ่งใบของเขาซะก่อนครับว่าเขามีความพร้อมบ่นะครับถ้าเงาะยังมีใบเขียวอ่อนแตกขึ้นมาอยู่นี้ก็คือนั่นคือบ่สมควรครับเงาะบ่พร้อมที่จะออกดอกนะครับ อ่าเงาะพร้อมที่จะออกดอกก็คือเขามีใบเขียวแก่เต็มที่แล้วนะครับ อ่าถ้าเราจะบังคับให้เขาออกดอกก็คือปล่อยให้เขากระทบแรงนะครับก็คืองดให้น้ำประมาณ ยี่สิบมื้อถึงสามสิบมื้อพุ่นล่ะครับหรือเกือบๆเดือนพุ่นล่ะนะครับอ่าหลังจากนั้นก็คือเร่งให้น้ำไปเต็มที่หลังจากนั้นก็คือหยุดให้น้ำทันทีครับนะหยุดให้น้ำเพื่อที่เราจะสังเกตว่า อ่าตาดอก เขาจะแท่งออกมาบ่นะครับ อ่าตาดอกเขาก็จะเริ่มแท่งออกมาครับ อ่าเพราะว่าเราเราให้น้ำมาแล้ว กระตุ้นกระตุ้นน้ำแบบเต็มที่เลยนะครับอ่าถ้าตาดอกเริ่มแท่งออกมาแล้วนะครับเราก็ให้น้ำในปริมาณเท่าเดิมนะครับไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะ ให้น้ำเป็นตัวกระตุ้น เป็นตัวล่อเลี้ยงนะครับ ตาดอกให้เขาพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ในทางกลับกันนะครับถ้าเฮา บ่หยุดให้น้ำสมมุติว่า เฮาปล่อยให้เขากระทบแรงแล้วนะครับ หลังจากนั้น เฮามาให้น้ำเต็มที่เร่งให้น้ำเต็มที่แต่ว่าให้น้ำไปเรื่อยๆนะครับบ่ได้หยุดให้น้ำเลยนะครับ เงาะแทนที่มันจะ แท่งตาดอกออกมานะครับ มันก็สิเป็นแท่งตาใบออกมาแทนนะครับ <laughs> เพราะว่าตาดอกกับตาใบมันอยู่หม้องเดียวกัน เป็นหยังคือเป็นจั่งซั้นนะครับก็เนื่องจากว่าเงาะได้รับน้ำหลายเกินไปนะครับ ให้น้ำมากเกินไปนะครับเงาะก็จะบ่ออกดอกนะครับจะออกเป็นใบแทนนะครับ ก็สิ เป็นใบเป็นยอดอ่อนแท่งใบอ่อนขึ้นมาแทนตาดอกนะครับก็เนื่องจากว่า ตาดอกกับตาใบมันอยู่วงเดียวกันนะครับนี่ เทคนิคง่ายๆนะครับ ก็มีแค่นี้ครับการทำดอกเงาะนะครับ สรุปอีกที่หนึ่งก็คือ ปล่อยให้กระทบแรง ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ มื้อ นะครับหลังจากนั้น เร่งให้น้ำเต็มที่ในปริมาณมาก นะครับแล้วงดให้น้ำนะครับสังเกตเบิ่ง ว่าตาดอกเขาจะแท่งออกมาบ่นะครับช่วงงดให้น้ำนี่อาจจะ สี่มื้อห้ามื้อ หรือเป็นอาทิตย์นะครับก็แล้วแต่นะครับสังเกตเบิ่งนะครับ หลังจากนั้นก็คือ ถ้ามันแท่งตาดอกออกมานะครับเฮาก็เริ่มให้น้ำในปริมาณที่เท่าเดิมไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะเลี้ยง เป็นเพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยเป็นตัวเร่งนะครับเป็นตัว เสริม หล่อเลี้ยง พัฒนาตาดอกนะครับให้เขาใหญ่นะครับ แล้วก็หลังจากที่เขาใหญ่ไปแล้วนะครับพัฒนาเป็นตาดอกเป็นดอกเป็นผลไปแล้วก็ให้น้ำตามปกตินะครับ นี่ แต่ถ้าเฮาบ่หยุดให้น้ำนะครับเฮาให้น้ำในปริมาณมากไปเรื่อยๆเนี่ย เงาะก็อาจจะบ่ออกดอก นะครับอาจจะออกเป็น อ่าก็จะแท่งเป็นเป็นอ่ายอดอ่อนนะครับเป็นตาใบขึ้นมาแทนนะครับอ่าบ่ออกดอก นี่ มีประมาณนี้ครับ ในสวนผมก็ บางต้นก็รู้สึกว่าเริ่มจะ ออกตามธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ก็เริ่มจะออกตามธรรมชาตินะครับ ซึ่งผมก็ ว่าจะงด ว่าจะงดน้ำนะครับบางต้นที่มันต้น ที่มันสมบูรณ์แล้วนะครับผมก็ว่าจะงดน้ำ อ่ะนี่ครับเริ่มออกแล้วครับนี่ตามธรรมชาตินะครับ นี่ นี่ต้นนี้ผมก็จะลองงดน้ำเบิ่งครับนี่ ว่าจะออกดอกบ่นะครับ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ขึ้นมาสวนครับ <laughs> ผมบ่ค่อยได้มาถ่ายคลิปให้เบิ่ง นี่อันนี้ต้นหนึ่งก็ สามารถงดน้ำได้นะครับนี่ใบเขียวแก่เต็มที่ นะก็จะลองงดน้ำเบิ่งนะครับ นี่ลักษณะนี้ครับก็คือเฮาให้น้ำเขา ให้น้ำเขาหลายนะครับนี่ หมายถึงว่า เงาะ ในช่วงที่จะออกดอกนะครับแต่ว่าเฮาให้น้ำเขาหลายนี่เขาก็จะออกเป็นใบตาใบแทนครับนี่ ออกเป็นใบแทนนะครับนี่ เพราะว่าช่วงนี้ผมให้น้ำตลอดครับ ยังบ่ทันได้งดนะครับ ต้นใดที่มันสมบูรณ์เนี่ยผมว่าจะงดน้ำลองเบิ่งนะครับก็มีบ่กี่ต้นครับ นี่คลิปนี้ก็เอาไปเพียงเท่านี้ครับ